สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคน สัปดาห์นี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับครูตุ๊กตาอัญชลีแก้วจันเพชรค่ะ ผู้ช่วยครูประจำชั้นชั้นเตรียมอนุบาลห้องที่สาม ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านทับมา สังกัดกองการศึกษา เทศบาลตำบลทับมา อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยองค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เรามาเจอกันในสัปดาห์ที่ ยี่สิบเจ็ด แล้ว ในหน่วยการเรียนรู้กลางวันกลางคืนค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนกันนะคะเด็กๆ เรามาท่องคำคล้องจองกันก่อนค่ะ คำคล้องจอง ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ ดวงอาทิตย์นั้นอยู่กลางวัน ดวงจันทร์นั้นอยู่กลางคืน ข้างแรมนั้นเดือนดับ ดวงจันทร์ลับไปที่อื่น ตอนเช้าอาทิตย์ขึ้น ฉันก็ตื่นพร้อมกัน อีกหนึ่งครั้งนะคะ ดวงอาทิตย์นั้นอยู่กลางวัน ดวงจันทร์นั้นอยู่กลางคืน ข้างแรมนั้นเดือนดับ ดวงจันทร์ลับไปที่อื่น ตอนเช้าอาทิตย์ขึ้น ฉันก็ตื่นพร้อมกัน เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆท่องได้ไหมคะ และกิจกรรมต่อไปนะคะ เราไปเข้าสู่บทเรียนกับคุณครูเล็กได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะก็มาพบกับคุณครูเล็กเหมือนเดิมนะคะเด็กๆ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะครูเล็กก็มีกิจกรรมมาให้เด็กๆได้เรียนรู้เช่นเคยนะคะ ก็คือหน่วยการเรียนรู้เรื่องกลางวันและกลางคืนค่ะเด็กๆ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ ลักษณะของดวงอาทิตย์นะคะ ดวงอาทิตย์จะปรากฏในเวลากลางวัน เป็นรูปทรงกลม ให้แสงสว่างและความร้อน ต่อไปลักษณะของดวงจันทร์นะคะ มีลักษณะกลม มีผิวขรุขระ มีแสงนวลๆ ในบางครั้งดวงจันทร์ก็มีแค่ครึ่งดวง หรือเราเรียกกันว่าพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ ความแตกต่างในเวลากลางวันและกลางคืนนะคะเด็กๆ กลางวันมีแสงสว่างสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆได้ดีเป็นช่วงเวลาที่มนุษย์และสัตว์ตื่นมาทำกิจวัตรประจำวันกันค่ะ ส่วนในเวลากลางคืนนะคะ ท้องฟ้าจะมืดมองไม่ชัดเจน แต่เราจะเห็นดวงดาวและดวงจันทร์เป็นช่วงเวลาที่พักผ่อนของมนุษย์ค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เราไปดูกิจวัตรประจำวันหรือกิจกรรมในเวลากลางวันกันค่ะ ในโลกนะคะสว่างและอบอุ่นนะคะ เด็กๆก็จะตื่นนอนอาบน้ำทานอาหารแล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆกับเพื่อนๆค่ะ ส่วนเวลากลางคืนนะคะ เด็กๆก็จะทานอาหารอาบน้ำดูทีวีก่อนนอนนะคะ หลังจากนั้นเด็กๆก็นอนหลับพักผ่อนค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ สัตว์ต่างๆที่ออกหากินในเวลากลางวันกันค่ะ เช่นไก่ ช้าง กระต่าย แล้วก็มีผีเสื้อด้วยนะคะเด็กๆ และยังมีสัตว์อื่นๆอีกมากมายนะคะ ที่ออกหากินในเวลากลางวัน โดยอาศัยแสงสว่างของพระอาทิตย์ค่ะ ส่วนเวลากลางคืนนะคะ ก็จะมีสัตว์ต่างๆ เช่นกัน เช่น ค้างคาว นกฮูก งู ซึ่งในเวลากลางคืนจะมืด เด็กๆห้ามออกไปนอกบ้านนะคะ อาจจะโดนทำร้ายจากสัตว์ที่มีพิษได้ค่ะเด็กๆ
เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆก็ได้เรียนรู้แล้วนะคะว่ากลางวันและกลางคืนมีความแตกต่างกันยังไง เด็กๆนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ทำใบงานที่คุณครูเล็กให้ไปนะคะ แล้วก็ระบายสีให้สวยที่สุดนะคะ แล้วก็นำมาส่งคุณครูเล็กด้วยนะคะ สัปดาห์นี้ครูเล็กและคุณครูตุ๊กตาก็มีกิจกรรมมาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ